คลิปนี้ผมจะขอสาธิตว่าคันไหนจะวิ่งได้เร็วกว่าเพื่อนนะครับ อันแรกก็จะเป็นตรงกลางนี้ก็คือ ทั้งหมดยี่ห้อ DAKO นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น DAI-O ราคา 22,000 บาทนะครับ 350 วัตต์ ตัวถัดมาก็จะเป็น ตัวที่เรียกว่า JIBBY นะครับ JIBBY นี่เป็นสกู๊ตเตอร์ตัวนี้ก็ 350 วัตต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคา 15,000 บาทก็จะถูกกว่าตัว DAI-O แล้วต่อมาก็จะเป็น 3 ล้อครับ 3 ล้อนี้ก็จะเป็นรุ่น CADDY นะครับ ราคา 27,000 บาท 3 ล้อนี้จะเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็คราวนี้เราก็มาแข่งกันดูว่า วิ่งพร้อมกันออกตัวพร้อมกันเนี่ยคันไหนจะแซงได้เร็วออกตัวเร็ว แล้วก็ถึงเส้นชัย กว่ากันครับ นี่เลยนะ 3 3 2 1เตรียมเปิดสวิตช์นะไปเลย
โหตัวเนี้ยออกตัวช้าพูดเลย
ฮะ
บิดแล้วกว่าจะออก
ผิดแล้ว